สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่ากว่าจะมาเป็นลูกรักตัวน้อยๆของคุณพ่อและคุณแม่นั้น ทารกต้องอยู่ในครรภ์ของแม่นานถึง เก้า เดือน ซึ่งระหว่างที่อยู่ในครรภ์ของแม่ ทารกมีการเจริญเติบโตอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมกันค่ะ
นี่คือภาพภายในท้องของแม่ สิ่งที่มีรูปทรงกลมๆก็คือทารกที่เจริญเติบโตมาได้สองเดือนแล้ว ทารกมีความยาว สองจุดห้า เซนติเมตร และหนักประมาณ สี่ กรัม เมื่อผ่านไปสามเดือน เราจะเห็นว่าทารกมีหัวและลำตัวอย่างชัดเจน ขณะที่แขนและขากำลังเริ่มก่อตัวขึ้น ห้าเดือนต่อมาเราจะเห็นหน้าและลำตัวของทารกชัดเจนมากขึ้น ในภาพนี้เราได้เห็นพัฒนาการของทารกได้อย่างชัดเจน เจ็ดเดือนผ่านไป ทารกจะมีความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร ทารกตัวใหญ่ขึ้นจนเกือบจะล้นจอภาพแล้ว ช่วงนี้เด็กจะพลิกตัว เตะท้องแม่ และเริ่มขยับตัวในทุกท่าทาง เราจะเลื่อนฟิล์มให้เร็วขึ้น เพื่อดูว่าเด็กเคลื่อนไหวอย่างไร ดูมือของทารกให้ดี ทารกเอามือไปไว้บนศีรษะแล้วตอนนี้ เมื่อครบ เก้า เดือน ทารกจะมีความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ สองพัน กรัม ทารกโตขึ้นมาก จนขนาดของศีรษะใหญ่เต็มจอแสดงภาพเลย
ความผูกพันของแม่และลูกมีตั้งแต่ที่แม่ได้รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆได้กำเนิดเกิดขึ้นภายในครรภ์และแม่ได้เฝ้าฟูมฟักปกป้องจนลูกน้อยได้ออกมาลืมตาดูโลก วันนี้อย่าลืมกลับไปบอกรักคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ